ถ้าคุณชอบตกปลาทรายปลาเห็ดโคนต้องดูคลิปนี้เลยครับ วันนี้เอาคัน อาชิโน่ bass max เวท 4-10 กับเวท 62 มาแนะนำกัน เพราะว่าพี่ๆนะถามเข้ามาเยอะนะครับ อยากได้คัน 2 ท่อนตกปลาทรายปลาเห็ดโคนนะครับ ก็เลยต้องหาคัน6ฟุต6นะครับในเวทอ่อนๆแบบนี้นะครับ เอามาแนะนำให้กับพี่ๆนะๆได้รับชมกัน ตัวนี้เป็นคันตัวใหม่นี่นะครับ สวยมากๆสำหรับคัน อาชิโน่ bass max ในรุ่นนี้ รีซีฟูจิ ดามกอกพุดเดิ้ล เอ็กคอร์สสวยๆแบบนี้เลยครับ มีด้วยกัน2 เวทนะครับ เวท 4-10 กับเวท 62 ไกด์ฟูจิด้วยนี่นะครับป้ายห้อย ไกด์เนี่ยบาง slim ขาเดียวแบบนี้สวยๆ 2 ท่อนต่อกลางนะครับ พกพาสะดวก คันมีความตึงนะครับสำหรับพี่ๆน้าๆที่สนใจอยากได้คันอาชิโน่คัน spinning สามารถนะครับเอาไปตกได้ทั้งงานเบาๆ micro jig ก็ได้ ตกหมึกก็ได้นะครับในเวท 4-10 หรือว่าอยากจะได้ความตึงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นพวกเวท 62 นะครับก็เลือกใช้ได้เลยทั้ง 2 เวทในราคาพันต้นๆเท่านั้นเองนะครับ คันสวยวัสดุดีนะครับ พกพาสะดวกนี่เลยอาชิโน่ bass max ตัวนี้นะครับ มีจำนวนไม่มากนะครับ เอามาแนะนำกันสำหรับให้น้าๆพี่ๆที่สนใจ เอาไปตกกระสูบก็ได้ กระพงเทโพกระสูบบ้านเรานะครับ น้ำจืดก็ได้น้ำเค็มก็ดีนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มจริงๆนะครับสำหรับคันในรุ่นนี้ สนใจทักเข้ามาสั่งซื้อสอบถามกันได้นะครับ